ทุกคนเงียบในพิธี ว่าตาม ลูกขอกราบไหว้บูชา
ลูกขอกราบไหว้บูชา
บิดามารดาผู้มีพระคุณ
บิดามารดาผู้มีพระคุณ
ผู้เป็นพระอรหันต์
ผู้เป็นพระอรหันต์
ผู้เป็นพระพรหม
ผู้เป็นพระพรหม
เป็นเทพยดา
เป็นเทพพยดา
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกทั้งหลาย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกทั้งหลาย
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
อันลูกทั้งหลาย
อันลูกทั้งหลาย
ได้กระทำ
ได้กระทำ
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินแล้ว
ล่วงเกินแล้ว
ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา
ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา